โกวาโกชีเพียสนิตาสวัสดีค่ะทุกคนทุกคนน่าจะได้ยินเสียงเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เอาล่ะทุกคนน่าจะคุ้นกับเสียงเมื่อกี้อย่างแน่นอนเลยพี่เฟียสนะคะจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Squid Game อันนี้นะคะคนสร้างเนี่ยชื่อว่า Talented Verna นะคะใครนะคะที่อยากเอาไปเล่นเนี่ย ID อยู่ตรงนี้เลยค่ะ145450880 นะคะ มาดูคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไร โอ้ อ่านไม่ออกนะคะแต่ถ้าดูได้แล้วเนี่ยคือคนให้ 5 คะแนนเยอะมากๆเนี่ยนี่ภาษาไทยอยู่นี่ภาษาไทยอยู่นี่ อยู่ไหน แมปสนุกมากๆเลยครับโอเคค่ะงั้นเรานะคะจะมาลองเปิดเราจะเป็นผู้คุมเราเหมือนจะเป็นคุณตาเราเหมือนจะเป็นคุณตานะคะคุณตาที่เป็นเหมือนผู้คุมว้า เราจะเปิดให้คนเข้ามาเยอะๆเลย โอเค อุ้ยเรามีเสื้อผ้าด้วยอ่ะ ทำไมคนเข้าโอ้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอ้แตงโมเทไหม นี่ค่ะนี่น่าจะเป็นโอ้นี่นะคะคือ A E I O U เริ่ม A E I O U หยุด เราแกล้งเขา คนอย่าหาพี่เป็นคนที่ใส่ไม่ดีนะเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว เราควรหยุดตั้งแต่ O นะคะ อ้าว แกกระโดดเองนะ เราอยากให้พวกเขามาเล่นนะคะงั้นเราก็จะต้องตายเนาะโอเค โอเคค่ะเราเป็นคนดีเราเป็นคนที่ใส่ดีมาก ใช่จิตใจงดงาม <laughs> เขายังไม่กล้ามาเขายังไม่กล้ามากลัวเราแกล้ง ไม่ดิเดี๋ยวเขาจะแกล้งเราเราต้องพยายามอยู่ใกล้ๆอย่าไกลๆดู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 เอ๊ะจะแกล้งเราเหรอเฮ้ยเธอทุกคนเขามาตีเราด้วยอ่ะไอ้แน่ เราแกล้งคนชื่อแตงโมไม่พอนะคะเราแกล้งคนนี้ด้วย เอ้าเราไปกระโดด เขางงเลยเราเป็นอะไรอุ้ยเขาตีเราเขาตีเราทุกคน ผู้เล่นตีกันเอง ผู้เล่นตีกันเอง โอ้ย ออกไปเลย โห เอาละค่ะต้องรอให้คนนั้นตายเนาะจะได้มาเกิดอีกที นานจังเลยอ่ะ สู้ๆเพื่อนอันนี้นะคะมันจะมีช่องอากาศให้หายใจ โอ้ ทุกคนทุกคน เดี๋ยวเมื่อกี้เฟซเหมือนเห็นแบบว่าเป็นโรงอีกโรงนึงอ่ะ คนเห็นได้ปะ ออกไม่ได้ นายเวลาจะหมดแล้วยังไงนายก็ตายเห็นไหมเห็นไหม <laughs> ถ้าเราลองไปดูเกมอื่นกันนะคะเฮ้ย โอ้ เกมนี้ล่ะ เฮ้ยมันคือเกมดึงเชือกต้องมาแข่งกับเขานะคะ Ready Move forward Press jump Go ดึง ดึง ดึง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 นายต้องดึงเราต้องดึงเราต้องดึงดึง เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอ้โอ้โอ้ดึงนะคะเขาบอกให้เราจำให้เราจำนะคะ เฮ้ยนายเวลาจะหมดแล้วนายเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว จำนะคะเพื่อดึงเชือกอู้อู้อุ้ย อุ้ย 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 red win โอเคเราอยู่ฝั่ง red นะคะงั้นเรามาดูอุ้ย คือทำอะไรอ่ะ เหมือนเราต้องฆ่ากันเองเลยนะคะทุกคนต้องฆ่ากันต้องฆ่า จ้า คือตอนนี้เราไม่เข้าใจกติกาเกมเขานะคะ อุ้ยเราทูเทนอะไรแลนถูกแล้ว เราต้อง ฆ่ากันเองนะคะอ๋อนี่ไงทุกคนถ้าถือกำมะถันอันเนี้ยเราตีคนอื่นนะคะจะทำให้เลือดเขาอะลดลงไวมาก เรามาเล่นอย่างนี้ดีกว่า จ้า ต้องตีกันเองนะคะเราต้องฆ่ากันเอง เขายืนนิ่งเราก็ต้องตีเขา ช่วยกันตีช่วยกันตีช่วยกันตี <laughs> ส่งมาแล้วส่งไว้เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวจะโดนลุมจะโดนลุมจะโดนลุม เราชนะนะคะ ตอนนี้เราต้องรอให้เขาชนะเราต้องรอให้เขาเล่นกันเอง เขาไม่ตีกันเองไง <laughs> เดี๋ยวเราจะพิมพ์นะคะให้เขาจะได้รู้วิธีเล่นเนาะ เฮ้ย นี่ค่ะจะดาวเทนแล้วนะดาวเทนแล้วเราจะกลับไปเกมใหม่นะคะ หูทุกคนเกมเนี้ยแบบเนี้ยเหมือนจริงมากๆเลยนะคะใครอยากเอาไปเล่นก็โหลดไปเล่นได้เลยนะถือว่าเกมที่สมจริงมากๆเลยล่ะค่ะ ทุกคนต้องตีกัน เห็นไหมทุกคนเราจะได้คอย หูมันขยับได้ด้วยค่ะ เฮ้ยเขายืนจ้องเขายืนจ้อง เกมเอ็นเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเกมกันหน่อยดีกว่าโอ้ เกมกระจกค่ะพี่เฟยจะมาสอนทุกคนดูนะทุกคนดูนะ เราอย่าผลักกันเองนะคะทุกคน <laughs> เห็นไหมเห็นไหม อุ้ย ทุกคน หูมันหายไปด้วยนะ ไปเลยไปเลย อย่าตีกันอย่าตีกัน พี่เฟยนะคะเป็นเจ้าของแมปพี่เฟยนะคะมีสิทธิ์ที่จะให้คนนะคะทำยังไงก็ได้งั้นเดี๋ยวพี่เฟยนะคะจะมาทำให้พวกเขานะคะตีกันเองไม่ได้เนาะโจมตีผู้เล่นเอาออกนะคะไม่งั้นอ่ะเราจะตีกันไปตีกันมาแล้วเราจะไม่ได้ชนะสักที โอ้ยว่าจะหมดแล้ว เขาไปได้ยังไงอ่ะ เอ้า เขาไปได้ยังไงมันมีเวลาจำกัดอ่ะ อ๋อทุกคนถ้ามันขึ้นเป็นรูปมืออย่างเงี้ยเราไปได้นะคะ อันนี้ไปได้ค่ะ อันนี้ไปได้ อันนั้นนะ อ้าว เราขอโทษแล้วกันนะคะขอโทษขอโทษ โอเคค่ะต้องไปฝั่งนี้นะแค่ทุกคนจำไว้ถ้าเป็นรูปมืออย่างเงี้ยคือกระจกทุกอันอะ จะเป็นรูปมือนะคะ บอกเลยใครตามเรามาปลอดภัยทุกคน เย้ได้10สกอร์แล้วเรามาเปิดตรงนี้อ่านกัน อู้ เฮ้ยเขาช่วยกัน ช่วยกันยังไงล่วงอ้าว จะไปช่วยเขาแต่ตัวเองล่วง <laughs> งั้นเดาน้องเขานิดนึงนะคะคือถ้าเวลาหมดแล้วทุกคนนะคะยังไม่มา พวกเขาก็จะโดนล่วงหมดเลย เกมนี้สมจริงมากๆเลยอ่ะ แบบเนี้ย เออนายมาเร็วมาเร็วนายมานายมา เย้ เดี๋ยวเรารอเขาก่อนนะคะแต่ถ้าเรารอไม่ได้เนาะเวลาก็จะหมดลงเลย นี่เขาจะไปช่วยเพื่อนเขาจะไปช่วยเพื่อน อ้าวตัวเองร่วง ใครนะคะที่ร่วงก็ต้องเล่นใหม่น่ะ เดี๋ยวเรามารอเขาแป๊บหนึ่งนะคะพี่เฟยขอใช้เวลารอเขาแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะทุกคนตอนนี้พี่เฟยรอเขานะคะดูข้างบนดิเวลาเนี่ยเวลา จะหมดลงแล้วแล้วตอนนั้นจะเป็นแค่เรานะคะคนเดียวที่ผ่าน <laughs> บอกแล้วอย่าไปช่วยเพื่อนเขาเฮ้ย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นด่านกันหน่อยเป็นด่านกันหน่อยปึ้ง ด่านอะไรอ่ะ ด่านต้องฆ่ากันเอง โอเคค่ะฆ่าก็ฆ่า ก็ นี่นะคะเราต้องผลักเขาออกเขาผลักให้เขานะคะลงไป อุ้ยอุ้ยใครนะคะที่เป็นตัวลาวาอย่ามายืนบนนี้อย่ามายืนบนนี้อย่ามายืนบนนี้ลาวามันจะเกิด เย้ นี่ค่ะเกมนี้เรายังไม่ได้เล่นกันเลยงั้นเรามาลองเล่นกันดู อ๋อลืมกดพลูริบิน <laughs> ก็ว่าทำไมไปไม่ได้ collect 5 gold นะคะให้เราเนี่ย หาเอาทองมาให้ได้ทั้งหมด5อัน เฮ้ยโดนผลักด้วยนะคะ ได้โก้ ไอคนบ้า เขานิสัยไม่ดีเลยทุกคนเขาผลักเราเมื่อกี้เห็นนะปะอุ้ย อะไรอ่ะ เวลาจะหมด เฮ้ยทุกคนเขาคือคนนิสัยไม่ดีอ่ะ คือจริงนะคะที่ผลักไม่ได้แต่คือจะยืนอย่างเงี้ยเราก็ยืนชนเขาได้ใช่ไหมเขาก็ล่วงได้นะคะ เฟซก็ล่วงได้นะคะ แล้วคือเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันจะมาเบียดกันตรงเนี้ย นายอย่ามาทำเป็นรู้มากนายเดินไปเถอะ เดิน ไอบอกให้ยูอ่ะเดิน จะไปดีๆจะให้หรือจะให้ไอผลักฮะยูรีบไปดิคือยูอ่ะ เนี่ยทุกคนคือเขาอ่ะผ่านแล้วใช่ไหมเขาก็เลยแบบนี่เนี่ยเห็นไหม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  ยูอ่ะนี่ใส่นี่ไง คือเราโมโหเขาไม่ใช่อะไรนะคะ คือเวลาจะหมดแล้วแล้วมันก็มายืนแบบหล่อเท่เฮ่ระเบิดอยู่คนเดียวเฮ้ เราอย่าไปอยู่ใกล้คนนะคะ เวลาจะหมดแล้ว อันนี้มันเหมือนไม่มีด่านนี้เลยเนาะในเกมจริง แต่ถือว่าเกมนี้นะคะแบบนี้เนี่ย ดีมาก ตอนนี้พี่เฟยนะคะ collect ได้3อันแล้วเดี๋ยวพี่เฟยนะคะ ต้องรีบละได้1อัน ต้องรีบไปเก็บกดเย้ พี่เฟียชนะ เย้สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เฟียด้วยนะคะ บ๊ายบาย